ดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับอะไรครับ
วันนี้ก็มากินข้าวนะครับ
ที่ได้ทำในสิ่งที่ผม
กากหมู
ไม่ใช่กากหมูนี่หนังไก่
เอ้ยหนังหมู เอ้ยหนังไก่
เปิดมาผมก็มีกำลังใจขึ้น
หนังไก่นะคะ หนังไก่
นี่มันตีสามแล้วนี่หว่า สู้อีกลูกเอ้ย
แล้วก็ม
ผัดีกะเพรา
ผัดกะเพรานะคะผัดกะเพรารวมมิตร
อันเนี้ย ของเด็ดเลยสำหรับผมนะ
แล้วก็มีผัดผักบุ้งไฟแดงนี่ค่ะ
ไฟแดงนะครับ ไม่ได้ไฟดำ
เมนูกับข้าวมื้อนี้
แห่
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ไก่ค่ะ น้ำจิ้มไก่
นะ
รู้ครับ
เอาเลย ลุยเลย
เพราะเพราะความรู้สึกคล้ายๆกับว่าเรามา
ลุยกันเลยครับทุกคน
ความรักที่เรามีให้ครอบครัวคงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่
ให้กินหนังไก่เนี่ย อ่ะ
เพราะ แล้วเขาก็เป็น
ทำนะ
คนที่มีความรับผิดชอบดีแต่โอกาสเขายังไม่มี ผมจึงอยากจะให้โอกาส
ลื่นเกิน
เก้าอี้ก็เถิบไปอีกสิ เบียดอะไรอ่ะ เออ เถิบไปทางโน้นริมนู้น ริมโน้น เนี่ย เถิบเข้ามา เถิบเข้ามาไม่ให้ถอยไป
ก็เพื่อ
นี่น้ำจิ้ม
อนาคตและครอบครัวของเขาเอง
อือหือไส้กรอก
มีอะไรดีขึ้นมา ให้มันยืนอยู่บนโลกใบนี้ด้วยโลกที่สวยงาม
อืม
กับครอบครัวที่เขาเขารัก
กรอบมั่ง
ขอบคุณนะมากครับผม
หนังไก่
ได้กลับบ้านบ้างไหมได้กลับไปเจอลูก
ส้มตำเนาะ
นานๆกลับไปทีนึงครับแต่ว่า ยังก็ยังไม่กล้าเข้าไปนะครับ ทำไมถึงไม่กล้าเข้าไป เพราะว่าตัวผมยังไม่พร้อม
อือหือ
พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าผมมีแล้วพร้อมแล้ว ผมก็ระแวงตัวเอง
อืมอืมกินมั่ง
แต่มองในโทรศัพท์ลูกวิ่งมา ผมก็ลูกไม่มาอะไรประมาณนี้
อืม very good
ใจมากครับ ที่ มันอยู่แค่นั้นอยู่ตรงนั้นน่ะ
ข้าวเหนียวก็มี
ไม่ได้ เจอไม่ได้
กินให้มันหมดก่อน กินให้หมดก่อน
นี่ก็มีข้าวเหนียวนะครับหนึ่งห่อแน่
แม่บอกให้กินนะ
เป็นยังไงบ้างปวดไหม
ๆว่ามึงบดแล้ว
ครับผม
กุ้งไม่มีไม่จะปลาหมึก
ไหนเขาบอกใส่กุ้งมาด้วย
อืม
เหนื่อย
โกหกนั่นน่ะ
เหนื่อย ค้าขายเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ครับ ถ้าเราขายไม่ได้วันนี้เราก็ไม่มีเงินกินเลย
น่าไปซื้อเลย
ก็ต้องสู้ ก็ต้องนั่งทนอดทน
แม่ไม่อยากกินข้าวเลย
เราเข้าบ้านเลยก็ไม่ได้ครับ
อืมตกลงจะบอกให้
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ
สาเหลือมาไว้นั่นน่ะ เดี๋ยวไว้กำนึงเมื่อเช้าขายดี
ขายดีเกิน
ผักบุ้งขายดีเมื่อวันเช้า
ไหนชิมให้ดูสิ อร่อยเปล่า
ไปตลาดไปซื้อของหลายๆของพี่ก็น่าจะต้องแบบว่าไปซื้อลูกชิ้นมานั่งเสียบกว่าจะ
อืม
เอามาแพ็คใส่รถอะไรเงี้ย
น้ำนะครับ
เอ่อ เหนื่อยมากนะคะเอ่อแต่ว่าน่ารักมากที่แบบพี่ก็ยังยัง
หอมมาก
มีพลังใจ
มีพลังใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
โอ้ย โอ้ย
ผักนี่เคี้ยวจับจุบจับจุบจับเลยครับ
วันนี้พี่ก็ใช้ ความรักอีกหนึ่งอย่างของพี่คือเสียงเพลงคือการร้องเพลงมา
เป็นไงวะ
อื
หาทุนนะคะ
ม
ก็หนูขอให้เอ่อสำเร็จนะคะแล้วก็ขอให้พี่เอ่อได้เงินทุนไปซื้อรถ
ผักเคี้ยวจุบจับจุบจับ
เพื่อเป็นของตัวเองแล้วก็มีกิจการของตัวเองนะคะแล้วก็
ไปฟัง
นี่ครับผักบุ้งนะครับ
ขอให้พี่ได้ กลับไปอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นในวันนี้นะคะสู้ๆนะคะ
จับหนังไก่เล่นๆ
ครับ ต้องการเงินเท่าไหร่ดีครับพี่
อืม
ก็ไม่เยอะนะครับ
อร่อย
ก็พอซื้อรถได้ครับ เท่าไหร่ได้ดูราคาไว้บ้างยัง ดูราคาไว้ก็ประมาณ สามสี่หมื่นประมาณนี้ สามสี่หมื่นเนาะแล้วเราก็จะมีกิจการเป็นของตัวเองเนาะ ครับ เอาล่ะ หนึ่งเพลงพี่หนึ่งเพลงฮึบเดียวสามนาทีต่อสู้ต่อหน้าคนทั้งประเทศต่อหน้าเมียพี่ต่อหน้าลูกพี่
อืม
เอ้ยกินแล้ว
เพลงนั้นคือเพลง
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ได้มาเข้าฝันครับ
หืม
เราจะทำมะม่วงปลาหวาน
โอ้ไหวนะไอ้คนฟังนี่จะไม่ไหวแล้วเนี่ยเออลืมหน้ามาเข้าฝันจาก
แม่เอาหมูมาผัดใช่ไหม
อืม
แม่เอาหมูหมูมาผัด หมูกระเทียม
อืม
ไม่เอา ร้อน
ไปตลาดกลับมา มาแตกเนาะ อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก กินเยอะๆผัก แม่ขายผักลูกก็ต้องกินผักเยอะ
จะแข็งแรง
ๆอืม
สุขภาพดี
ผักบุ้งเนี่ยมันบำรุงสายตารู้ป่ะ แต่หมูนี่มันบำรุงอะไร มันทำให้อ้วน
อ้วน พุงย้อย
อือหือ ยอด
ไขมันนะครับถ้ากินแบบไอ้พวกแบบ ไขมันเยอะๆมันก็จะมีไขมัน ถ้าสมมติกินไก่ทุกวันนะครับจะได้โปรตีนนะครับ
อืม ไม่ข้าว ข้าวต้อง
ใช่ไหม
กินข้าวน้อยยัง
ผมมีข้าวที่โรงเรียนก็อิ่มพอ ก็วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะครับว่า
กินกินอะไร
ผมไปโรงเรียนเป็นไงบ้างนะครับเพราะว่าผมติดอันนั้นติด
กินอะไรที่โรงเรียน
ไปที่โรงเรียนเหรอ
มันคิดไม่ออก
จำไม่ได้
เอา
มันมันมันเส้นเล็กๆอ่ะแล้วก็
เอาเขาเรียกผัดหมี่
ไม่ใช่ผัดหมี่
เส้นเล็กๆกันนะ เรียกผัดหมี่
ไม่ใช่ผัดหมี่เส้นเล็กๆอ่ะที่เขาต้องแบบน้ำแล้วก็มีลูกชิ้นสามอันอ่ะ
อะไรอะเส้นก๋วยเตี๋ยว
วุ้นเออเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอ่ะ
เออเหรอเออเหรอ
ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กๆอ่ะ
ถึงเล่นเลิฟอยู่บ้านคราบที่เปื้อน
แล้วก็เอามาต้มอ่ะ
มองไม่เห็น ด้วย Breeze Excel
เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กๆแบบนั้น
ชำระล้างแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ก๋วยจั๊บมันเหรอ
ยิ่งซักยิ่ง
มันมันน้ำใสอ่ะ
นั่นแหละก๋วยจั๊บ
เนี่ยใช่
ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่
ดูดิ
เส้นเล็ก
Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture
มาครับ ทำนี้ทำ
ไม่ถึงนะมันได้ยัง
อ๋อ หืม
ไม่เจ็ดนาที
อืม มีโต๊ะก็เลยเป็นแบบหนึ่ง
อืม
มีโต๊ะก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง
ไม่ต้องพูด เอาเขา มะม่วงก็มีคุณผู้ชมลูกเบลอเลยมะม่วง ยาวยาวยาว เมื่อคืนพี่นัทกิน พี่นัทไม่ได้กินข้าวนะเมื่อคืน
ทำไมอะ
พี่นัทกินข้าวนิดเดียว อิ่มมั้งสงสัยอิ่ม ไปลาดพร้าว
โอ้ ทุกคน เพิ่งเจอ
วันนี้ก็วันนี้ก็ไปอีก